สวัสดีค่ะ คนมักซาวสาวขาเลาะค่ะ มื้อนี้สาวนุชนะคะ พามาซาวข้าวปุ้นซาวนะคะ บุณฑริกเฮา ท่ามกลางบรรยากาศ อยากให้เบิ่งนะคะ บรรยากาศน้ำตกอันน้อยนี้ของเราในหน้าร้อน หน้าร้อน พาเด็กน้อยมาเล่นน้ำนะคะ สาวเพิ่นก็อยากมาเล่นน้ำ น้ำลดลงแฮงนะคะ พาเพิ่นมาเล่นน้ำ สาวนุชก็มาซาวข้าวปุ้นนะคะ ก่อนที่จะผ่าตัด เพราะว่าสิบ่ได้กินโดน มาซาวก่อนนะคะ คือเก่านะคะ ข้าวปุ้นซาวบุณฑริก ซาวเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ซาวกันแซ่บๆนะคะ ให้แฟนคลับเฮา ให้หมู่เฮานะคะ ได้เห็นเด้อค่ะ เสียงน้ำตก โอ้ย ได้ยินแต่เสียงนี่ก็เย็นชื่นใจแฮงนะคะ ผักสวนครัวนะคะ มีผักจากสวนเท่านั้นนะคะ นี่ผักกันจอนนะคะ จากสวนสาวนุชเองกับผักขานะคะ คือเก่านะคะ สูตรสาวนุช แกกินเผ็ดบ่ค่อยได้ค่ะช่วงนี้ อย่าลืมเด้อค่ะ คันมาธรรมชาตินะคะ ขยะของเฮาให้เก็บเมือนำเด้อค่ะ เอาหยังมาเฮาเอาเมือนะคะ เหลือไว้แต่รอยยิ้มนะคะ รอยยิ้มกับความทรงจำ บักพริก ประมาณหนึ่ง ประมาณช้อนหนึ่งก็แล้วกัน เอาหลาย เผ็ดหน่อย กินอันนี้ก่อน เดี๋ยวคันผ่าตัดแล้วสิบ่ได้กินนะคะ สิบ่ได้กินอีกโดน ตาลน้อยนึง ได้ยินเสียงน้ำแล้วรู้สึกเย็นเนาะค่ะเนาะ อากาศร้อนแฮงค่ะ ยามเที่ยงนี่ 30 กว่า เกือบแตะ บางมื้อเกือบแตะ 40 นะคะ 37 โอ้ ร้อนค่ะ อยู่บ่ได้ แต่อยู่นี่ซุ่ม ตอนนี้เกือบ 11 โมงแล้วนะคะ ปลาร้าต้ม น้ำลดลงแฮงค่ะ เมื่อ 2 อาทิตย์ก่อนมายังหลายกว่านี้ ชีเอ เอ้ย จะแม่นยังบ่เห็น <laughs> ขอจำกัดนะคะ ว้าว เส้นข้าวปุ้น โอ้ย งาม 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 อยากให้เห็นวิวนำนะคะ แต่สิเห็นแต่สาวนุช อยากให้เบิ่งวิวนำ น้ำตก กินไปนำ ถือไปนำ หมากถั่ว ถั่วนี้ เดี๋ยวกินก่อน แซ่บดีค่ะ ผักกันจอนสวนเลยค่ะ ปลูกเอง โค้งใหญ่ค่ะ